ก็สบายดีทุกคนเนาะืะ้นนี้เราจะมาปั้นพอดเสาเหรียญเป็นมือที่2เนาะ,ะซึ่งเมื่อคืนนี้เนาะเฮาก็ได้ปั้นพอดจากเสาเหรียญนี้เป็น25าห้าเห,าห,าหารียญแล้วแล้วื้นนี้เขาจะมาปั้นเนาะ25าห้าน,นาาตัวนี้เนาะให้เป็นเ8เปดหรือว่า30ินี่แหละเนาะซึ่งื้นนี้ก็เป็นมือที่2งหรือว่าเป็น E ีีที่2แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเราเบิ่งในอีพีนี้ว่าเฮาจะสร้างกําไรได้อีกเท่าไห่บอเนาะหรือว่าเขาจะขาดทุนไปเนาะโอเคเดี๋ยวเามาเราเบิ่งกันเลยเนาะ ซึ่งปัจจุบันนี้ตลาดก็โอเคที่ว่างามอยู่เนาะของอีทาเลี่ยมเนาอะ,อะทองคํานี้จะบดเทรดด้วยทองคำไล่เนาะเพราะว่ามันสวิงพดเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดที่มักเทรดตามเช่นเนาะถ้าว่าเทรดตามเชรนนี้ไปเทรดกราฟของทองคําตัวนี้เรามีโอกาสที่ว่าสนะสูงเนาะแต่ว่านี้บม่มมักเนาะเพราะว่ามันสวิงเกินเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเรามาเริ่มเข้าด้วยกันเลยเนาะ อ่าก็คือการเดินเงินมันก็คืออีพีที่หนึ่งเราเขาจะเดินส่งเนาะอ่าถ้าส่งนี้เสียเนาะจะไปห้าเหรียญเนาะแต่ถ้าว่าห้าเหรียญนี้เสียเนาะเขาจะกลับมาเดินส่งคือเก่าเนาะเขาจะบวกคูณเงินให้ฮอดสา่ไม้หรือว่าสั่งบอเดอร์เนาะโอเคเดี๋ยวมาเบิ้งกันเลยเนาะก่อนที่จะไปเทธนี้เนาะขอเต้นตัวที่ว่าไ้ต์ดีนะครับแนวต้นให้ทุกคนได้วงเสถียรกรเนาะอ่โอเคมาเนาะตอนนี้ก็ได้ตัวที่ว่าไ้ต์ดีนะครับแนวต้นได้เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเขามาเริ่มเข้าเดร์กันเนาะเพื่อว่ให้เสียเวลาเนาะจุดตลาดที่มันเคยเกิดมานะมันเป็นแนวโน้มที่เป็นเบิมนี้เนาะอะให้ทุกคนสังเกตเิ่งดีๆเด้อเนาะแนวโน้มของตลาดที่มันมันเป็นเบิมนี้เนาะแล้วตอนนี้เนาะมันก็เป็นจุดที่ว่าเริ่มไปเปบิมนี้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มเข้าเดินกันเนาะได้ว่าตอนนี้เนาะตลาดมันก็ขึ้นมาตัดแนวตั้งตัวนี้ได้เนาะ ถ้าว่าออเดอร์นี้เนาะถ้าว่าไหนทิงเทียนตัวนี้เนาะยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ไลาเนาะเดี๋ยวจะลงตามมาเลยที่นึงก่อนเนาะหนึ่งโอเคออเดอร์นี้จะขอบายเลยว่าซื้อหอบหนึ่งเนาะซื้อหอบหนึ่งเนาะเป็นอย่างจริงมักงบาหลายกลัวเนาะถ้าทั้งที่ว่ามันขึ้นมาตามแนวต้านได้แล้วเนาะอ่ามันมีหลายจุดหลายอย่างที่เฮาฮุ้มชัดเจนเนาะสำหรับค่อยเองนันก็คือจุดนี้เนาะ อ่างเทียนตัวน <sh> ี Luckily, ้เด้องเทียนตัวนี้เนาะแทงเทียนสีเขียวน้อยตัวนี้เนาะกับทงเทียนสีแดงตัวนี้เนาะไม่เมื่อแทงเทียนพินบาสีเขียวแบบนี้ขึ้นเกิดมาเนาะแล้วมีแท่งแดงเข้ามาในแทงต่อน้าแบบนี้เนาะแล้วแทงต่อมานี้เนาะอ่าเดี๋ยวขอจะเต็มใหม่เนาะแล้วในแท่งที่เป็นแท่งต่อมานี้เนาะมันจะปิดซื้อแน่นอนเนาะถ้าว่าแท่งนี้เป็นแทงเทียนพินบาสีแดงเนาะแล้วแทงนี้เป็นเขียวเนาะแน่นอนแทงนี้จะลงแดงเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาเข้าด้วยต่อไปเนาะตอนนี้เราก็มีกำไรประยุทธ์ที่สองเหรียญแล้วเนาะอ่ะ,อ,ะอยู่ในจังหวะนี้เนาะจังหวะนี้ขอขายหรือว่าขอเสียวยี่ห้อหนึ่งเนาะเป็นอย่างจริงมาเสียวยู่ในจังหวะที่เป็มโซนเปรมนี่อจาจารย์เนาะคืออ่ะเต็มไว้เลยก็ได้เนาะ,ะเต็มอะไรเต็มไเลยก็ได้เนาะมันอยู่ในโซนนี้เนาะ เต็มพีดเดิมเมื่อกี้นี้เนะอยู่ในโซนนี้เลยทุกคนเด้ออยู่ในโซนนี้เนาะกินนี้เต็มพีดไว้หนึ่งเนาะอะนี่จึงเป็นจุดที่ว่ามันกลับตัวที่แท้จริงเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าจุดนี้เนาะจุดที่เมื่อกี้นี่มันทะลุได้มันบ่อ่ะมันก็คือโซนอยู่นี่เนาะโซนอยู่ในโซนของตัวนี้มันบอ่ะมันทะลุได้เนาะโอเคแน่นอนเนาะแปลว่าเมื่อที่มันขึ้นมาฮอดจุดนี้เนาะฮอดจุดนี้เนาะจุดนี้มันจะพัดดันขายลงมาเนาะ โอเคตอนนี้เขาก็มีกำไรไปอยู่ที่ซี่เหรียญเนาะยังอีกนึ่งเหรียญเนาะจัถึงเป้าหมายของเขาเนาะฉะนั้นเอาเดี๋ยวนี้เขาจะบ่เดินเงินหลายเนาะเขาจะเดินนึ่งเนาะเป็นอย่างที่เดิน 1, 1, 1, 1, นึ่งนึ่งเหรียญอาจารย์เพราะว่ากำไรของเขายัางเตนึ่งเหรียญเท่านั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมารอเบิรงนเอาเดี๋ยวนี้เนาะโอเคเอาเดี๋ยวนี้ตามขายหอบนึ่งเลยตามขายอีหอบหนึ่งเนาะแต่ว่าสำหรับออเดอร์นี้บอกค่อยมั่นใจบันไดนะเนาะออเดอร์นี้เพราะว่าทิ้งเทียนรอซื้อตัวนี้เนาะเป็นทิ้งเทียนค่อนข้้าาาางที่่วนนอยยหลเะ ได้ว่าโอกาสลงแดงนี่มันมีเนาะเพราะว่าตลาดมันขึ้นแบบนี้เนาะ่าขึ้นมาหาปุ๊บเนาะแล้วโอกาสที่มันจะเทขายเนาะประมาณนี้เลยเนาะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาเราเบิรงวงาะเท่าเอาเดืนนี้วินเนาะอแน่นอนเขาจะยุดในจังหวะนี้เนาะหรือว่ายุดในเอาเดินนี้เนาะเพราะว่าเทาเดืนนี้ซะน้าเนาะแสดงว่าเขามีกําไรไปยุที่สามสิบเหรียญที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคตอนนี้เขาก็มีกําไรไปยุที่สามสิบเหรียญแล้วเนาะ สำหรับอีพีนี้ก็จะมาประมาณนี้นะทุกคนเนะาะเขาจะเทรดเกมมือละห้าเหรียญห้าเหรียญก่อน,นอในเมื่อที่ไปหอด้0สิบหรือว่าหกสิบขึ้นไปเนาะเขาจะเปลี่ยนวิธีการเดินเงินเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะเขาจะมาเจอกันเท่านี้ได้ทุกคนด้อเดี๋ยวเขาจะมาเจอกันใน EP อีพีต่อไปหรือว่าเจอกันในมืนเนาะอ่าแล้วก็นี้จะเป็นอีพีที่สองและกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันในมืนเนะาะบาย